คุณคิดว่าต้องมีเงินกี่ล้านปอนด์ถึงจะเซ็นสัญญาเอ็มบัปเป้ได้ครับ อย่าคิดว่าเซ็นฟรีแล้วจะจบแค่ค่าเหนื่อยเพราะแพ็กเกจรวมจริงๆอาจทะลุ สามร้อย ล้านยูโร ตอนนี้ทั่วโลกกำลังลุ้นว่าเอ็มบัปเป้จะต่อสัญญาหรือไม่มีออปชั่นขยายได้หนึ่งปี ถ้าใช้ทีมอื่นคง bye bye แต่ถ้ามองตามความเป็นจริงต่อให้เอ็มบัปเป้ยืนกรานว่าจะย้ายฟรีคงมีไม่กี่ทีมหรอกที่จะเซ็นค่าเหนื่อยกับเขาได้ทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นปูพื้นฐานกันแบบ basic ก่อนครับตามหลักแล้วนักเตะที่ย้ายทีมฟรีมักเรียกค่าเหนื่อยมหาศาลได้เพราะว่าไหนๆสังกัดใหม่ก็ไม่ต้องเสียค่าตัวแล้วงั้นก็เอามาจ่ายค่าเหนื่อยแทนแล้วกันมันเหมือนเคสของแอรอนแรมซี่ที่อยู่ดีๆก็กลายเป็นมหาเศรษฐีเพราะว่ายูเวนตุสดึงตัวมาจากปืนแบบฟรีๆเลยยอมจ่ายค่าเหนื่อย สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ขนาดแรมซี่ยัง rate นั้นแล้วคิดว่าเอ็มบัปเป้จะ rate ไหน ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ต้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า ปัจจุบันค่าเหนื่อยของประธานเป้หากอ้างอิงจากเว็บไซต์ Salary Sport รับทรัพย์อยู่ week ละ หนึ่ง ล้านยูโร ประมาณ แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน ปอนด์นี่เป็นแข้งค่าแรงแพงสุด ถ้าหากเรานับเฉพาะคนที่ยังเล่นอยู่ในยุโรป หากเอ็มบัปเป้ไม่ยอมลดค่าเหนื่อยทีมที่ต้องเซ็นสัญญาเตรียมเงินลงบัญชี Financial Fair Play ไว้เลยปีละ สี่สิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ล้านปอนด์แล้วต้องลงแบบนี้ตลอดสัญญาด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะครับหากอ้างอิงข้อมูลจากอาร์ตสื่อสเปนการที่เอ็มบัปเป้จะย้ายทีมฟรีเนี่ยเขาทราบดีว่าปารีสอาจไม่ได้ค่าตัวกลับคืนมาเขาเลยจะไม่รับเงินโบนัสจงรักภักดีมูลค่า แปดสิบ ล้านยูโรเพื่อช่วยเหลือปารีสเสียหน่อย ดังนั้นในเมื่อเอ็มบัปเป้พลาดเงินส่วนนี้ คุณคิดว่าเขาจะไปเอาเงินส่วนไหนแทนคำตอบก็คือเงินกินเปล่าจากการเซ็นสัญญา อันนี้ต้องแบ่งให้เอเย่นด้วย โดยรายงานจากสื่อสเปนนะครับบอกว่าเอ็มบัปเป้ต้องการเงินกินเปล่าตรงนี้ หนึ่งร้อย ล้านยูโรและเงินส่วนนี้ต้องลงในบัญชี เอฟ เอฟ พี ด้วยมันไม่ต่างอะไรกับการซื้อนักเตะหนึ่งคน หากคุณต้องการเซ็นเอ็มบัปเป้ห้าปีเมื่อรวมค่าตัวและค่าเหนื่อยตลอดสัญญาสโมสรที่จะเซ็นเอ็มบัปเป้นั้นต้องเตรียมเงินไว้รวม สามร้อยหกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สามร้อยหก ล้านปอนด์นี่คือคำตอบว่ามีไม่กี่ทีมหรอกที่จะเซ็นเขาได้ ตัวเต็งณวันนี้คือเรอัลมาดริดแบบไม่ต้องสงสัยจริงอยู่นะครับที่พวกเขาก็เซ็นจูดเบลลิงแฮมด้วยค่าเหนื่อยที่สูงพอสมควรแต่ต้องอย่าลืมว่าชุดขาวเองก็ปลดค่าเหนื่อยเอเดนอาซากับคาริมเบนเซม่าออกไปทำให้เรอัลมาดริดยังพอเหลือเพดานค่าเหนื่อยอยู่นอกจากนี้นะครับอาร์ตยังรายงานว่าในเมื่อประธานเป้ได้เงินกินเปล่ามหาศาลไปแล้วเขาอาจยอมลดค่าเหนื่อยมหาศาลอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านยูโรต่อปีเพื่อให้ทีมเซ็นง่ายขึ้นซึ่งถ้าคิดเป็นสัปดาห์คือ หกแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ยูโรหรือประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ซึ่งหากเอ็มบัปเป้ยอมแบบนั้นนะครับแพ็กเกจตลอดสัญญา ห้า ปีอาจไม่ใช่ สามร้อยหกสิบ ล้านยูโรแต่จะลดลงมาเหลือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรซึ่งทำให้มาดริดเอื้อมถึงมากขึ้นซึ่งถ้าไม่ใช่มาดริดยังมีสโมสรอื่นไหมกระแสข่าวจากชูเลียนลอเลนของ อี เอส พี เอ็น นะครับบอกว่านักเตะเหมือนจะชอบลิเวอร์พูลรองลงมาว่ากันตามตรงนะครับโอกาสไม่ถึงกับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันยังพอเป็นไปได้แต่จะยากกว่ามาดริดหลายเท่านักเพราะว่าทีมบริหาร เอฟ เอส จี นั้นซีเรียสเรื่องการยืนด้วยลำแข้งทุกวันนี้นักเตะที่รับค่าเหนื่อยแพงสุดคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ตัวเลขยังห่างจากเอ็มบัปเป้เยอะมากทางเดียวที่ลิเวอร์พูลจะทำได้คือต้องขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์ให้ได้เรทมหาศาลตอนนี้มีข่าวกับลีกซาอุก็โกงให้เต็มที่เช่นถ้าขายได้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรคุณก็แบ่งร้อยล้านยูโรไปเป็นเงินกินเปล่าให้กับเอ็มบัปเป้ส่วนอีกห้าสิบล้านยูโรก็เอาไปซอยย่อยเป็นค่าเหนื่อยบอกกอโบ๊ทคำนวณมาให้ครบเอาเงินเก่าขายซาร่าเป็นที่ตั้ง ส มแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์บวกเงินห้าสิบล้านยูโรแบ่งเป็นห้าปีเข้าไปนั่นก็หมายความว่าเอ็มบัปเป้จะได้ค่าเหนื่อย ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ปอนด์ถ้าเอ็มบัปเป้ยอมรับได้มันก็ไม่แน่แต่ถ้าไปมาดริดคือได้มากกว่านี้แน่นอนท่านบอกอโบสคิดว่าในทางทฤษฎีไม่สามารถตัดลิเวอร์พูลได้แต่ถ้าวิเคราะห์จากเหตุผลและจากประวัติที่ผ่านมาเชื่อว่าลิเวอร์พูลคงไม่พังเพดานค่าเหนื่อยตัวเองเพราะว่าถ้ายอมพังไปถึงเรท ห้าแสน ปอนด์การต่อสัญญาคนอื่นในอนาคตจะลำบากแถมสไตล์การทำทีมของเจอเก้นคล็อปก็ไม่ใช่สายเน้นซุปตาร์อยู่แล้วท้ายสุดผมเชื่อว่าเรอัลมาดริดยังเป็นเต็งหนึ่งหรือถ้าจะมีอะไรพลิกที่ไม่ใช่ไปราชาชุดขาวโอกาสเป็นทางลิเวอร์พูลก็ยังยากเพราะถ้าดิวจะพลิกกลัวจะพลิกเป็นการต่อสัญญากับปารีสมากกว่านะครับปีเตอร์โบ๊ทเขียนเบลขอบสนามอ่าน ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ต้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า